สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับใครที่หัวร้อนนะครับในโหมด Manager นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนักเตะที่ดีๆให้นะครับ ว่านักเตะสาย Manager คนนั้นจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ
ก็คงจะต้องบอกว่าครับในสาย Manager ของพี่นะครับ ก็อยู่อันดับที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ในส่วนของแท็กติกก็แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นแท็กติกอะไรอย่างไรบ้างนะครับเนาะ ก็ในส่วนของนักเตะนะครับที่พี่เลือกใช้นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าไม่ได้อิงใน Manager มากนะ ก็คือเน้นในเรื่องของ Head to Head นี่แหละนะครับ แล้วก็ ประยุกต์ใช้ต่อใน Manager ต่อนะครับ ในส่วนของการอัพนะครับอัพ skill อะไรพวกนี้คืออัพ skill ไปทางสาย Head to Head เลยนะครับ ไม่ได้อัพแบบ Manager แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราก็เน้นในเรื่องของ Head to Head นี่แหละนะครับ Head to Head เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ Manager เป็นรองนะครับนะ ในส่วนนี้ก็สามารถที่ apply ไป Manager ได้ก็อยู่ที่อันดับที่ สองร้อย กว่าๆนั่นแหละนะครับ มาในส่วนของผู้เล่นนะครับที่หลังจากที่ไปเจอมานะครับ เฮ้ย คนไหนแบบ เฮ้ย คนนี้เฮ้ย meta นะ มีแล้วแบบเล่นดีแล้วนะ มีแล้วคือแบบทำให้ทีมดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เริ่มจากตำแหน่ง จี เค ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ จี เค นะครับ คงจะต้องบอกว่า อ่า ส่วนตัวใช้โคเบลอยู่แล้วนะครับ ก็ถามว่าเหนียวไหม ส่วนตัวก็มองว่าเหนียวอยู่นะ คือในส่วนของผู้รักษาประตูอะไรพวกนี้มันคงจะเอาอะไรมาคาดหวังไม่ได้นะ เอาอะไรมาคาดหวังวัดไม่ได้หรอกนะครับว่าผู้รักษาประตูในสาย Manager เนี่ยมันจะเป็นใครที่อันดับหนึ่งนะมันมันมันคาดหวังยากนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่านักผู้รักษาประตูที่ โอ วี อาร์ สูงๆเนี่ยมันก็ช่วยให้ โอ วี อาร์ ทีมได้สูงขึ้นนะครับ โอ วี อาร์ โอ วี อาร์ ทีมเนี่ยมันช่วยให้ทำให้แบบเวลาเจอมันมีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่านะครับหลายหลายคนอาจจะหัวร้อนนะว่าเฮ้ย โอ วี อาร์ ทีมสูงแต่ไปแพ้ในส่วนของ โอ วี อาร์ ทีมที่น้อยกว่าอะไรพวกนี้ครับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยจริงนะครับ อันนี้คือบอกยากจริงๆนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าในส่วนของนักเตะเพียวๆนะครับ เน้นในเรื่องของ โอ วี อาร์ นักเตะดีกว่านะครับ ก็คือเน้นใช้งานของ Head to Head นี่แหละนะครับ เน้น โอ วี อาร์ สูงๆนะครับอ่าอย่างโคเบลอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะ โคเบลอ่าเดียโก้คอสตาพวกนี้ถ้าเป็น manager นะครับ คือมันจะมีพลังแฝงที่แปลกๆนิดนึงนะครับ ของคอสตาเนี่ยตัวต่อตัวอะไรพวกนี้อาจจะดีก็ได้นะอ่าในส่วนตรงนี้ก็มีแค่คอสตานะครับที่ที่มีตรงนี้นะครับนะก็เน้นในเรื่องของพลังแฝงแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่อง โอ วี อาร์ นักเตะนะครับในส่วนของ จี เค นี่เอาเป็นว่าขอให้สูงๆไว้ก่อนนะครับ เน้นในเรื่องของ Head to Head ไว้ แล้วก็ โอ วี อาร์ สูงๆไว้ก่อนครับ ไม่ได้ fix ว่าจะเป็นใครที่เป็นโนหนึ่งนะครับนะในส่วนตัวก็มองว่าใช้ได้หมดแหละนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด ขึ้นไปนะเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ขึ้นไปใช้ได้หมดแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ดูทรงจะมีพลังแฝงที่ดูโดดเด่นที่สุดนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเจอคอสตาแบบ จริงๆจังๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอแบบ ทั่วๆไปก็คือ โคเบล ดอนนารุม่าชไมเคิลอ่าเข้าเข้าประมาณนี้ครับผมที่จะเจอนะครับ ดังนั้นใช้ได้หมดเลยครับ ขอให้ตัว เก้าสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ จี เค ไม่ไม่ค่อยที่จะเป็นอ่าไม่ได้ฟันธงว่าใครจะเป็นโนหนึ่งนะครับ แต่ดูแล้วพลังแฝงของคอสตาดูดูโอเคที่สุดนะครับ ในส่วนของ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี แอล บี อ่าเริ่มจาก อาร์ บี ก่อนก็ได้ครับ ในส่วนของ อาร์ บี ส่วนตัวก็ใช้คาเลสพูโยนะครับอ่าคาเลสพูโยก็มีในเรื่องของเกมรับที่ดีนะ ก็ช่วยในเรื่องของเกมรับที่ดีจริงๆนะครับ ก็ในส่วนของ work rate ของปูโยก็ประมาณครับ เกมรุกเป็นการเกมรับสูงนะครับ โดยส่วนตัว อาร์ บี เนี่ยก็ไม่ได้เติมขึ้นไปสูงมากนะ จากการเล่น manager คือนักเตะเนี่ยเขาจะส่งบอลค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ส่งไปข้างหน้านะครับ ไม่ได้แบบ คึงบอลอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เหมือนผู้เล่น ที่แบบเออไปไม่ได้ก็บิวอัพลงมาเกมอ่าลงมา set up ที่อ่ากองกลางก็กองหลังอีกทีหนึ่งนะครับ มันมันไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เป็นบอลเป็นแบบ play เดียวไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย อาร์ บี แอล บี เนี่ยไม่ค่อยอ่าไม่ได้มีแบบไม่ได้มี อ่าในส่วนของ การเติมเกมเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของเกมรับนะครับ ถ้าถ้าเป็นในส่วนของปูโยก็ก็โอเคนะ คือพูดว่าพูดง่ายนะ ในส่วน อาร์ บี แอล บี เนี่ยไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะโดดเด่นมากนะครับ ในเรื่องของอ่า manager สักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าตัดบอลได้ก็โอเคนะฟิลิปลามก็ได้ครับผม อะไรที่เป็นแนวที่มีพลังแฝงเยอะๆนะครับ ก็เน้นๆไปหน่อยแล้วกันครับ ส่วนปูโยอาจจะไม่มีอะไรมากมายนะ ก็จะมีแค่นะครับลูกโหม่งทรงพลังเล่นเพื่อทีมนะครับอ่าตรงนี้ แต่ว่าถามว่าเล่นดีไหมก็ก็ส่วนตัวก็มองว่าโอเคนะครับ ถ้าจะ ถ้าจะแบบเออเอาแบบเพื่อความชัวร์ๆเนี่ยพี่ว่าคาร์ลอส อัลเบโตน่าสนใจนะครับ ถ้าจะเล่นแบบเอาเป็นแบบ เฮ้ยชัวร์เลยเนี่ยพี่ว่าคาร์ลอส อัลเบโตชัวร์นะครับหนึ่งก็คือสิ่งที่ได้จากคาร์ลอส อัลเบโตก็คือ โอ วี อาร์ ที่สูงนะครับ เราอาจจะดัน โอ วี อาร์ ทีมได้ถึง หนึ่งร้อยหก นะครับ ถ้ามีคาร์ลอส อัลเบโตนะครับ ในส่วนของพลังก็ประมาณนี้ครับ คือดีแน่นอนนะครับ คุณสมบัติอาจจะไม่เท่าไหร่นะ มีเหนือชั้นเลี้ยงเลี่ยงเท้าไม่ถนัดนะครับ work rate ของเขาก็จะเป็นสูงปานกลางนะครับ แต่ว่าถามว่าเติมสูงไหม โดยโดยการเล่นเกมของ manager แล้วเนี่ยเขาจะเล่นเป็นหน้าเดียวนะครับ คือไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีส่งกลับหลังสักเท่าไหร่นะครับ น้อยมากนะครับ ที่จะมาบิวอัพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นคาร์ลอส อัลเบโตก็อาจจะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดณณณปัจจุบันนี้นะครับ มาดูในส่วนของ แอล บี กันบ้างครับ แอล บี ก็ตามที่บอกนะ ซ้ายขวาไม่แตกต่างกันนะครับผม ในส่วนของส่วนตัวนะครับใช้ อาร์ เก้ อยู่นะครับ อาร์ เก้ มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ใช้นะครับ ก็มี Playmaker เนี่ยนะครับ สาเหตุที่ใช้ Playmaker เพราะว่าก็คิดว่าในส่วนของ Manager ก็คือดีนะ ถามว่าดีไหมก็พอได้อยู่แล้วกันนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าพอได้อยู่นะครับ ในส่วนของ อาร์ เก้ นะครับ work rate เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงครับ อาจจะมี จังหวะบางจังหวะที่เติมแล้วขึ้นไปแล้วก็ไม่สามารถลงมาได้ทันนะ ก็มีบ้างที่เห็นเห็นครับ ทั้งทั้งที่ work rate ของเขาเป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คงจะบอกว่าถ้าจะเอาพวกไอคอนก็จะเน้นความชัวร์กว่านะครับ พวกคาร์ลอส อัลเบโต พวกซัมโบต้าอะไรพวกนี้เน้นความชัวร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องเน้นอ่าถ้าไม่ได้เน้นในส่วนของ manager มากนะครับ พี่ว่าเตโอ เอโนเดสอะไรพวกนี้ก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับแล้วพวกนี้ที่ เล่น head to head อยู่แล้วนะครับ แล้วเอามา adapt ใช้ในส่วนของ manager พี่ว่าก็ไม่แย่หรอกครับเตโอ เอโนเดสก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนั่นเองครับ ในส่วนของแบ็กซ้ายครับ เรามาดู ซี บี กันบ้างครับ ซี บี คงจะต้องบอกว่าเฮ้ยตัวที่คือดีจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าใครคือโนหนึ่งนะ แต่เอาเป็นว่าเป็นตัวที่ตัดบอลดีนะครับอ่ะส่วนตัวมองว่าคานาวาโรจังหวะนี้นะณนาทีนี้นะครับ คือเป็นตัวที่ดีมากๆ หนึ่งก็คือดีในโหมด Head to Head นะครับ สองก็คือดีในโหมด Manager ครับ หลายๆ จังหวะที่ดูแล้วนะครับคานาวาโรอยู่ถูกที่ถูกเวลามากๆเลยนะครับ ใครไม่ลองใช้ไม่รู้นะ เออ แต่ในส่วนของลูกกลางอากาศก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับคานาวาโรก็ มีข้อด้อยในเรื่องของลูกกลางอากาศหน่อยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของลูกข้างพื้นดินคือดีครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาปิดมุมปิดช่องดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ทันแต่ว่าวิ่งกลับมาปิดช่องได้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หลายๆ จังหวะที่ดูในไลฟ์นะครับ ในคานาวาโรเนี่ยดูแล้วดูดีมากครับนะ ดังนั้นก็แนะนำว่าคานาวาโรนี่คือของแท้แน่นอนนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับก็มาดินี่มาดินี่ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการตัดบอลดีมากครับ ในส่วนของ manager ก็ตัวมาดินี่ก็ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ มีเน้น tackle นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ ส่วนของมาดินี่ครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟันไดฟันไดก็เอาถ้าจัด เป็น tier นะครับใน manager นะครับ ก็อาจจะอยู่ช่วงประมาณ tier ประมาณ A แล้วกันนะครับ A A ค่อน S A บวกนะกัน ค่อนๆไป S นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงว่าแบบไม่ไม่ได้ดีนะ แต่ว่าก็โอเคครับ ประคองตัวได้นะครับ แต่ตัวที่เด่นที่สุดเนี่ยคานาวาโรมันดินี่นะครับ สองตัวนี้ค่อนข้างเด่นนะครับชาลีบานี่ยังไม่ค่อยเจอนะครับอ่าดังนั้นก็เลยบอกยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้ดีแน่นอนในส่วนของสาย manager นะครับพวกนี้มีเน้น tackle นะครับเน้นตัดบอลนะครับตัวนี้ดีแน่นอนนะครับ มาต่อครับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม นะครับอ่าพี่ใช้โรดี้นะครับร้อยเอ็ดดียังไงพี่ ในส่วนของโรดี้นะก็คือเติมไปยิงบ่อยๆนะครับโรดี้เติมขึ้นไปถึงแม้ว่า work rate ของเขาจะดีมากนะ work rate เกมรุกกลางๆเกมรับสูงนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องบอกว่าโรดี้ก็เป็นตัวที่ประคองตัวได้แล้วกันครับถ้าจัด ออยู่ใน tier S นะครับโรดี้จะเป็น A บวกประมาณนี้นะครับ A บวกหรือบางทีก็บางจังหวะก็อยู่ใน S อยู่เหมือนกันครับในเรื่องของเกมรุกก็ พอได้อยู่นะครับเกมรับก็ดีครับ ที่เด่นๆนะที่มองแล้วแบบเอ้ยมีตัวนี้แล้วทีมเหมือนเหมือนจะดีขึ้นนะครับก็คือมาทิอุสนะครับ work rate ของมาทิอุสล่างนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สูงๆนะครับเป็น ซี เอ็ม สายเติมนะครับเป็นแนวคล้ายๆแนว box to box ก็ได้นะคือเป็นตัวที่แบบคุณประโยชน์ดีนะครับเติมไปยิงบ่อยๆนะครับในส่วนของมาทิอุสใครที่เคยใช้มาทิอุสก็จะ หรือว่าใครที่เจอมาทิอุสก็จะโดนยิงบ่อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ยเขามีการยิงประตูจากที่ไกลนะครับมีเน้นให้ขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วน manager มองว่ามาทิอุสนี่คือแบบอันดับ ไม่หนึ่งก็สองอ่ะเออมันมาทิอุสอ่ะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของคาซิเมโร่ยังไม่ค่อยเจอนะครับอ่าในส่วน คาซิเมโร่ยังไม่ค่อยเจอรามิเรสเจอบ้างอยู่นะครับแต่ส่วนตัวมองว่ามาทิอุสเนี่ยค่อนข้างดี อ่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองครับโรดี้ก็อยู่ช่วงประมาณนี้ขับเคี่ยวกันครับสองคนนี้ครับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม นะครับ สองคนนี้ขับเคี่ยวกันจริงๆนะครับ อ่า เอส ซี เอ็ม ไม่ค่อยเจอนะครับอ่ะมาต่อกันที่ ซี เอ็ม กันบ้างครับ ซี เอ็ม บอกเลยนะว่าวีล่าวีล่าคือดูเด่นสุดนะระหว่างกุลิตกับวีล่าใครดูเด่นนะครับก็มองว่าเอาจริงๆนะในส่วนของกุลิตนะครับรอบนี้คือเฉยๆนะครับ <laughs> เฉยๆจริงๆนะครับในส่วนของกุลิตแต่วีล่าคือเด่นเด่นที่สุดของ ซี เอ็ม นะครับคือหนึ่งก็คือตัดบอลได้แล้วก็ยิงไกลดีนะครับไม่รู้ว่ายิงไกลดีหรือว่ายิงไกลสเปะสปะก็ไม่รู้นะใครที่ใช้วีล่าก็จะรู้ว่าเฮ้ย พอถึงกลางสนามแล้วนะครับแล้วใครที่ติ๊กในเรื่องของการยิงไกลที่สองขึ้นไปเนี่ยวีล่าก็จะเริ่มเริ่มออกรายนะครับผมก็คือยิงไกล เลยนะฮะยิงเข้าก็ได้ประตูนะครับ ยิงไม่เข้าก็เป็นลูกออกไปนั่นแหละ <laughs> เหมือนจะดีนะครับแต่จริงๆก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับการเติมเกมของวีล่าค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ work rate ของเขาจะเป็นเกมรุกกลางๆนะครับเกมรับสูงนะครับแต่ว่าการเติมของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเกมบุกเนี่ยก็คือสูงสูงเหมือนกันนะ <laughs> ใน manager คือเอาเป็นว่าตอบโจทย์นะครับอาจจะมีจ่ายบอลพลาดบ้างนะเพราะว่าในส่วนของ manager ก็มีการจ่ายขาดขาดเกินเกินล้นๆเป็นเรื่องอ่าที่ อ่าเป็น patch นี้นะครับมันเป็นส่วนที่ ไม่น่าจะเกิดนะครับแต่ว่า patch นี้มันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของการจ่ายล้นๆนะครับดังนั้นอย่าไปโทษวีล่าครับโทษนักเตะโทษในเรื่องของการ setting เอ ไอ ของของอ่าทีมงานผู้พัฒนาเกมนะครับ ทำไม่ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าวิเอร่าเนี่ยคืออันดับต้นๆนะครับ คือต้องมีไว้แหละนะครับ ในส่วนของ manager นะครับอ่าคนนี้นะครับอ่าต่อมาก็อ่า กุลิตแล้วกันนะครับลองลงมาก็พวกกุลิตนะครับเบลลิงแฮมเดอร์บอยนะครับพวกนี้ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้นะครับ ในส่วนของแฟรงค์ไลกาดถามว่าเป็นไงบ้าง คือยังไม่ลองนะครับ ก็เลยไม่กล้าฟันธงนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้คือตั้งรับซื้อแฟรงค์ไลกาดอยู่นะครับ ถ้าได้มายังไงเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับในส่วนของ manager นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล้าฟันธงว่าแฟรงค์ไลกาดดีหรือไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือ ว่างว่างไว้ก่อนนะครับ ยังไม่กล้าให้ tier เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า tier รองลงมาครับกุลิตเบลลิงแฮมเควินเดอะบอยนะครับสามคนนี้ดีแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ซี เอ็ม ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า อาร์ ดับเบิลยู No หนึ่ง ก็จะเป็นเมสซี่นี่แหละนะครับ เมสซี่เจอทีไรก็โดนยิงตลอดนะครับในส่วนของเมสซี่ร่างนี้ครับ ช่วยทีมได้มากนะ มีน้องที่แบบมาทักมานะเฮ้ยพี่ในซีซั่นที่แล้วนะครับเฮ้ยพี่ผมแบบ โอ้อันดับไม่ขึ้นสักทีนะครับ ก็เลยแนะนำไปว่าเฮ้ยตัวนี้เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเอาเมสซี่มาแบกทีมเถอะ สุดท้ายน้องก็ขึ้นอันดับอ่าจาก แปดพัน กว่าๆนะครับ สามารถขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สองพัน กว่าๆได้ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ก่อนที่จะ re-season นะครับอ่ะเมสซี่ร่างนี้แหละช่วยไว้ได้ครับ แต่จริงๆก็ตอนนั้นแนะนำเมสซี่ เก้าสิบแปด นะครับ <laughs> อ่าแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องใช้ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้า แต่ว่าเอาเป็นว่าเมสซี่ช่วยแบกทีมในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู ได้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของถัดมานะครับ จริงๆก็ใช้มูซิล่าอยู่ก็ไม่แย่นะก็ถ้าเทียบก็อยู่ใน tier A แล้วกันนะครับ คุณสมบัติของมูเซล่าครับก็เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว playmaker ครับอ่าตรงนี้ playmaker ก็ช่วยได้อยู่นะ ในส่วนตัวก็ที่ใช้มูเซล่าก็เพราะว่าอ่ามี playmaker นี่แหละนะครับ มีเลี้ยงเร็วนะครับ ก็ช่วยตอบโจทย์ในส่วนของ Head to Head ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Manager ก็ช่วยในส่วนของ Playmaker ดังนั้นในส่วนของมูเซล่าก็ได้อยู่ครับ แล้วก็จอร์ดเบสอยากจะลองอยู่นะฮะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินมีงบอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะจัดอีกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้จาก เก้าสิบเก้า ไปร้อยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะก็เลยไม่กล้าซื้อเบสมาครับผมเอาเป็นว่าจอร์ดเบสก็ดีในในส่วนของ manager อยู่ครับ แต่ว่า choice No หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเมสซี่นั่นเองครับในส่วนของ อาร์ ดับเบิลยู ครับ มาในส่วนของ แอล ดับเบิลยู บ้างครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ แอล ดับเบิลยู นี่ก็ ให้ สอง คนนี้แล้วกันครับ เอ็มบัปเป้แล้วก็อองลีนะครับ สองคนนี้เป็นเป็นอันดับต้นๆของ แอล ดับเบิลยู Manager นะครับ เอ็มบัปเป้อองลีนะครับ ทั้งสองคนนะครับมีพลังแฝงที่ดีเหมือนกันครับ ในส่วนของเอ็มบัปเป้นะครับก็ประมาณนี้ครับร่างกายแข็งแรงเหนือชั้นเลี้ยงเร็วอิงไซก้อยครับมีในเรื่องของเหนือชั้นก็ทำให้แบบนักเตะเหมือนจะมีมีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์ดีกว่านะครับ ดังนั้นเอ็มบัปเป้ก็เหมาะที่จะเป็นสาย manager นะครับ ในส่วนของอองลีก็เช่นกันนะครับ ส่วนตัวก็ใช้อยู่นะครับ คุณสมบัติของอองลีก็ประมาณนี้ครับ มีเหนือชั้นเหมือนกันนะครับ เลี้ยงเร็ว แก้เกมกำลักนำหน้ายิงปั่นโค้งนะครับ อองลีก็จัดบ่อยๆนะครับในส่วนของการยิงประตูใช้นะครับ อองลีก็ถือว่าเป็นตัวที่ สาย manager ควรจะมีไว้นะครับ เอ็มบัปเป้อองลีครับ เลือกได้เลยนะครับ สองตัวนี้ดีแน่นอนครับอ่ะในส่วนของนิโควิลเลียมเจอบ่อยๆ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ส่วนตัวอาจจะนะครับน้องอาจจะมีคุณสมบัติไม่เยอะมั้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ แต่ได้ในเรื่องของ โอ วี อาร์ ทีมนะ ได้ที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ แต่ว่าที่ดูๆแล้วพวกเนี้ยโอเคเลยนะครับ เอ ไอ ดี นะครับ ในส่วนของกองหน้านะครับอ่ะก็คงจะต้องบอกว่าโดอ้วนร่างนี้นะครับ ตัดบางอย่างออกไปนะครับ จริงๆก็ตัดไปหลายอย่างอยู่นะครับ มีทั้งในเรื่องของเหนือชั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับอ่ะพอเหนือชั้นออกไปเนี่ย แต่ว่าถามว่าโดเป็นไงบ้างก็ยังได้อยู่นะ คือก็ยังคมอยู่นะครับ ขอให้เขาก็มีจังหวะล็อกอะไรของเขาที่ดีนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว เก้าสิบเจ็ดอ่ะดูจะดูจะแบกทีมได้มากกว่านะในสมัยก่อนนะ คือถ้ามีตัว เก้าสิบเจ็ด คือจบเลยนะครับ แต่พอมีร่างแล้วก็มีนักเตะที่ โอ วี อาร์ สูงขึ้นเนี่ย โดร่างนี้ก็เลยโดนกดดันมากหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าคาดหวังเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะออกมาแบบบางคนก็รู้สึกว่าไม่ดี บางคนก็รู้สึกว่าเออก็โอเคนะ ส่วนตัวพี่ก็มองว่าเออก็อาจจะมีประสิทธิภาพ drop ลงอยู่นะครับ drop ลงอยู่ แต่ว่าก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ อันดับต้นๆแหละนะครับอ่าอันดับต้นๆอยู่ก็คือหนึ่งก็คือสามารถเล่นในส่วนของ Head to Head ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราเน้น Head to Head ไปก่อนนะครับ Manager คือดีอยู่นะครับ พอได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเอาช่วยทีมได้อยู่นะครับในส่วนของโยนไครนะครับร่างนี้คือน่าจะเป็นต้นๆแหละนะครับ อันดับต้นๆนะครับที่แบบว่าตัวจบสกอร์ที่ดีครับโยนไครนะครับเท้า ห้าห้า ทั้งคู่นะครับ คือจบสกอร์ดีใน Manager คือดีมากนะครับ คืออาจจะคุณสมบัติเขาแหละครับในเรื่องของเหนือชั้น Playmaker นะครับตรงนี้มันช่วยได้นะ คือฉลาดไม่พอนะครับ ยังเป็น Playmaker ได้อีกทีนะครับ ในส่วนของโยฮันไครก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับในส่วนของโรนัลโดร่างนี้ก็เคยใช้มาเหมือนกันนะครับ Manager คือดีจริงๆนะครับสาเหตุที่ตัดใจขายเพราะมีโดอ้วนมานี่แหละนะครับในส่วนของโดร่างนี้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย Manager นะครับ แล้วต้องการราคาที่ไม่แพงมากนะ โดนี้ก็ได้อยู่นะครับ โด ซี อาร์ เจ็ด นะครับนี่คุณสมบัตินะครับครบครันเลยครับ Playmaker ก็ได้ครับเหนือชั้นก็มีนะครับ มีทุกๆอย่างนะครับ ที่สามารถจบในสาย Manager ก็ได้นะครับ ใน Head ใน Head to Head ก็ดีนะครับ ในส่วนของโดนี้ครับผม แล้วก็คนสุดท้ายน่าจะเป็นให้เป็นแฮร์รี่เคนแล้วกันครับแฮร์รี่เคนร่างนี้นะครับ ก็รับจบเหมือนกันนะครับ ในสาย Manager ครับ Playmaker นะครับในส่วนของยิงก็มี สอง อย่างครับ ส่งลูกไก่นะครับในส่วนของแฮร์รี่เคนก็ work rate จะแปลกๆนิดนึงสูงๆนะครับ แต่ใน Manager ก็พอได้อยู่นะครับและนี่ก็เป็นนักเตะที่มองว่านี่คือพวกสายเมสาย meta ของ Manager นะครับ ก็ลองลองไปตามดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่พวกนี้รับรองว่ามีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้เกี่ยวแค่นักเตะอย่างเดียวนะครับ เกี่ยวหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ train เม็ดส้มเม็ดส้มนะครับ หรือการที่เราใช้แท็กติกต่างๆนานานะครับ แผนต่างๆนะครับ มันเอื้อต่อนักเตะหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นักเตะอย่างเดียวที่เอามาจับจับรวมๆกัน แล้วก็ ได้เป็นโกโก้คันเลยไม่ใช่นะครับผมมันก็ต้องมี ในเรื่องของ work rate ในเรื่องของแผนที่มัน support เอื้อกันนะครับ ประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ